นี่เป็นภาพบรรยากาศความสวยงามในคืนวันออกพรรษาที่ท่าน้ำแม่น้ำชีวัดเจริญผล ตำบลท่าขอนยาง อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม ซึ่งบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคัก โดยมีประชาชนทั้งชาวบ้านในพื้นที่บ้านท่าขอนยาง และใกล้เคียง รวมทั้งนิสิตนักศึกษา ต่างก็เดินทางมาร่วมงานเป็นจำนวนมาก ซึ่งภายในวัดเจริญผลประชาชนที่มาร่วมงาน ต่างก็ร่วมกราบไหว้ขอพร องค์พระประธานและร่วมเดินเวียนเทียนรอบพระอุโบสถเพื่อความเป็นสิริมงคล ซึ่งสีสันบรรยากาศภายในวัดและโดยรอบบริเวณ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่บริเวณริมแม่น้ำชีของท่าน้ำวัดเจริญผล ได้มีการจุดพลุดอกไม้ไฟ สว่างไสวสวยงามบนท้องฟ้า ในคืนพระจันทร์เต็มดวงของวันออกพรรษา หลายคนก็ได้ปล่อยโคมลอยทำการปล่อยให้ล่องลอยอย่างสวยงามอยู่บนท้องฟ้า และก็ยังมีสีสันของโคมลอยขนาดใหญ่ ที่ห้อยโคมลอยดวงเล็กๆจำนวนหลายดวง ยาวเป็นสายลอยตามขึ้นไปบนท้องฟ้า ซึ่งสร้างความประทับใจให้กับประชาชนที่มาร่วมงานสืบสานประเพณีออกพรรษาที่วัดเจริญผลบ้านท่าขอนยางตำบลท่าขอนยางอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามเป็นอย่างมาก สำหรับการจัดงานออกพรรษาที่วัดเจริญผลนี้ ทางวัดเจริญผลและชาวบ้านท่าขอนยาง ขุมวัดเจริญผลได้กำหนดจัดขึ้นอย่างต่อเนื่อง และก็ถือเป็นประเพณีปฏิบัติ ประเพณีที่สำคัญสืบต่อกันมา เพื่อเป็นการเสริมสร้างความรัก ความสมัครสมานสามัคคีของคนในชุมชน เพื่อให้ประชาชนได้เข้าวัดทำบุญในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เพื่อความเป็นสิริมงคล และสืบสานประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามครับ